นี่ สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง กราบทักทายสบายดีเด้อจ้า มื้อนี้ก็เข้าครัวพี่น้อง เข้าครัวคือเก่า สิเฮ็ดเมนูอ่อมเขียดมื้อนี้ มื้อนี้ผักนะ งามงาม ผักเก็บจากสวนเฮาเองพี่น้อง ผักโขม มีแบบนี่ผักโขมใหญ่ แล้วก็แบบหยัง แบบหนามพี่น้อง เนี่ย มีแบบเป็นหนามนำ อันนี้แบบใหญ่ งามๆ สดๆ จากสวนเฮาเอง เฮาก็สิเอาไว้นึ่งให้คุณแม่นำ แล้วก็สิอ่อม นี่ สิอ่อมโตแบบหนามๆ นี่พี่น้อง ใส่เขียด สิอ่อมเขียดน้อย นี่จ้า ผัก มันเป็นหนามพี่น้องนี่ เฮาก็สิเก็บหนามมันออก แต่ว่ารสชาติมันแบบแซ่บ แล้วเฮาก็สิเด็ดหนามมันออกก่อน แล้วก็สิเอาไปล้าง แล้วก็ผักชีพี่น้อง อ่อมใส่ผัก ผักล้วนๆ จ้า เดี๋ยวเฮาก็สิมาเด็ดอันนี้ก่อน เด็ดหนามผักออกก่อนพี่น้อง ผักอีหยังเนาะ คือเป็นหนามจังซี่เนาะ บัดนี้เนาะ นี่มันสิมีหนามนำง่ามันน่ะพี่น้อง แต่กี้นะเจ้าอันเก็บไปขายเด้เนาะแม่ ผู้ข้างบวดเขาไว้ เขาเฮาก็ไฟกำลังลุกขึ้นๆ แต่กี้แฮงอีแม่นะไปหาอันปาดเอาพี่น้อง หาเด็ดเอาผักอันนี้นะ แล้วก็มานั่งเก็บหนามมันออก แล้วก็เอาไปขาย ส่ำใดเจ้าวะ เพื่อสิเก็บออกแต่ละยอดนี่นะ หนามมันสิมีเบิดแต่ละง่ามันนะ เฮาก็สิมานั่งเก็บ เก็บหนามมันออก แต่ว่ารสชาติมันแซ่บ สมกับกินยากนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเอาหนามออกแต่ละหนามบ่แม่นของง่ายอีกแล้ว ระหว่างรอหม้อข้าวเฮาสุก เฮากะมาเกียมเครื่องที่เฮาสิอ่อม เกียมผักถ่าพี่น้อง สิได้กินง่ายบ่มื้อนี้ คาเก็บหนาม ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย มืดเลย ค่ำมืดแล้วจ้า เร่งมือ เร่งมือ ผักอีหยังเนาะ คือมีหนามจังซี่ บักหลายๆ เฮาเก็บมานะแม่ เฮาก็บ่ใส่เบิด เฮาก็เอาไว้นึ่ง <laughs> เพื่อเฮาสิเก็บหนามมันเบิด ใส่แนวละหน่อยพี่น้อง ใส่แนวละหน่อยจ้า
เออ ออกไปก่อนเถอะก็ได้
เด็กๆ ก็ไปหลิ้นอยู่เทิง มีจะม้อยอยู่ คันลงมาก็สิได้ยินโลดดอกพี่น้อง เสียงนะ เสียงมาก่อนโลด โอ้ย ผักซีก็ปลูกไว้ตั้งแต่เหิง มื้อนี้ยาวเลย งาม อ่อมใส่ผักแซ่บๆ เขียดน้อยพี่น้อง ซื้อมาแต่ตลาดเด้อ เขียดก็ได้ บ่มีคนไปหาเนาะ มันอึดพี่น้อง ซื้อก็ยังบ่อยากทันเขาเจ้าจักเทื่อ มื้อนี้ไปไวบ่คือได้กิน ปกติไปแต่ละมื้อสิเบิด เอ้อ ล่าสุดน้ำมันปักมือ
ลงมาบ่อีโน่น่ะ เอ้ย มา
ค่ำแล้วยังบ่พากันลงมาอยู่ ปันบ่หนาวเด็กๆก็ได้ นะคะ ก็สิใส่หมากบวบน้อยนำพี่น้อง แนวละหน่อยแซ่บ เน้นผักหั้นนะ ใส่ผักหลายๆ เขียดซื้อมาอัน 40 บาทก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง วางถ้วยหน่อยหนึ่งนี่แหละ แนวมันอึดเนาะ มื้อนี้มันสิมีน้ำนำง่ามัน เอากะมาลิ เออ เจ็บไปนำ ปักมือไปนำ เพื่อแล้วกับมือกับบาดไปหลายเติบ <laughs> แม่ เพื่อได้กินมือกับบาดไปหลายเติบ
งมเอามือ
บ่ปักมือเจ้าติ
ปักเลย
มันคืออัน มันมีในมันมาแต่ไสเนาะ มันเกิดตามธรรมชาติเด้พี่น้อง เฮาบ่ได้หว่าน คุณพ่อหดน้ำในบ่อนสวนหมากพริกนะ มันก็เกิดขึ้นมา ข้าวเฮาเลยสิสุกก่อน เพราะว่าเฮาอุ่นข้าวเย็น ข้าวที่เฮานึ่งเช้านี้เฮากินบ่เบิด เฮาก็เอามาอุ่น เจ็บ <laughs> มันปักมือ ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย เขียดน้อยพี่น้อง เขียดน้อยจ้า เฮาก็สิมาเท สิมาอ่อมพี่น้อง ซื้อมาในราคา 40 บาทเลยสิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ผักเฮาก็เกียมไว้แล้วเรียบร้อย มีหมากบวบ ผักโขม แล้วก็ใบผักบัว แล้วก็ผักชีพี่น้อง มีหมากเล่น มะเขือเทศ เฮาสิหั่นใส่นะ มีหัวสิงไคหรือว่าตะไคร้ หมากบวบน้อยเนาะ แล้วก็ข้าวเบือพี่น้อง ข้าวเบือเฮาตำใส่กับหมากพริกนี้ เฮาก็สิเน้นผัก เน้นผักจ้า อ่อมแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย อ่อมเขียดน้อย
ทำอะไรกินวะ ไอ้หนู
หม้อเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย
รู้แล้วนะ
ปรุงรสด้วยปลาแดก น้ำปลา แล้วก็เกลือ
รู้ไหม พี่หิวแล้วเนี่ย
หิวก็กินสิ ข้าวดีดอก
โอ้ แต่ตรงนี้เนาะแก้ม
เอาแบบเป็นนางมันดีกว่า
อย่าปาก
อ่อมเขียดน้อยค่ะ
ออกไปหน้าพอดีได้งาน
งานอะไร งาน
งานเทห้องน้ำนะจ๊ะ
เทฮากะเท
ใส่ประตูเรียบร้อยแล้ว
ใส่เลย มาพี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาผักลง แบบสิต้มแบบผักให้มันสิไปเปื่อยๆนะเปื่อย คุณแม่กินสบาย
ที่ห้องน้ำว่างบ่
อ่อมเขียด
ที่ทับหลังอนาวงกบซื้อวงกบมาใส่แบบมีบานประตูเลย 1,200
เอาผักลงก่อนเนี่ย
1,200 บาทมีประตูเรียบร้อย
คนหัวหยองนี่เมื่อในเฮ็ดเอื้อยใส่เสือแนวนั้นเพิ่นก็อยากใส่ เสือโตบักใหญ่
เอามาแต่ที่ได้เสือ
เสือจู้เข้าเป็นนางอิงเก็บหายว่ะ
สบายดีปะลุงเด้อ
สบายดีปะลุง
สบายดีงาม
หัวก็ยองๆถ้ากะซาหัว
ๆกันยองๆซาหัวบ่นี่
ซาหัว
เก่งเลย
เสือก็ใส่เสือใหญ่
โอ้ย
เป็นลูกลาวเทิงเลย
คุณยายไปใส่คุณยาย
ได้อยู่ไหน
ได้อยู่ไหน ยายว่าอ้าวลูกร้องหายไปใช้อีกแล้วมันนี่บ่ได้เหรอ
แล้วจังสิเอาบักบวบลงนำหลัง กับใบผักบัว
นี่เบิ่งคนป่วยนำก็นั่งเลยเบิ่งนั่งเลย
เดี๋ยวให้ผักสิเปื่อยๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ย ใส่อีเอ้าบ่แม่นใส่ผงนัวใส่หยังลง เป็นอันสำเร็จจะต้มให้มันสิเปื่อยๆก่อน เอ้ย พอดีพิงไฟไปนำพี่น้องเอ้ยหนาว ตากล้องเฮาก็แบบ ตั้งใจขนาดเลย <laughs> ตากล้องส่วนตัวน้องใบเตยพี่น้องตากล้องมือโปรเฮามือนิ่งขนาด หมอปวดบวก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  แล้วก็สิต้มหน่อไม้ไว้พี่น้องได้หน่อไม้มาอีกแล้วถ้าสิต้มไปแกงมื้ออื่นตอนเที่ยง
มีปัญหาหลายต่อกัน
<gasps> ยับออกค่ะคนหัวหยอง <laughs> เสื้อตัวบางใหญ่ก็ใส่เห็นเอื่อยใส่ก็อยากใส่นำ เมนูมื้อนี้แล้วก็สิปิ้งอีหยังปิ้งอั่วปิ้งอีหยังให้เด็กๆยันเพิ่นบ่กินอ่อมเขียดพี่น้อง บักบวบกาข้างได้บ่อันนะเครือข้างโฮงซีอันนี้นะพี่น้อง พอดีพอได้เก็บกินอยู่ได้อีพ่อปลูกไว้แล้วปลูกเป็นอยู่สวนในนะก็ดกดกเลยเก็บตลอดบักบวบ ก็ขายตลอด คุณแม่จมอยากกินแต่เฮิงเลยเมนูนี้นะพี่น้องแต่ว่าเฮาอันไปตลาดยังไงก็ไปบ่ทันมีแม่ค้ามาเมาเอาเบิดตั้งแต่เว้นๆยามใดก็ได้ แล้วแล้วจ้ะพี่น้องอ่อมเขียดใส่ผัก ผักรวม ผักเน้นๆโอ้ยหมอกระมุน โอเคจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง